เป็นเวลาตั้งใจ ให้มันสูงไม่ให้จิตใจมันต่ำ จิตอันใดที่มีกิเลสราคะอยู่ในจิตในใจ คิดว่าจะศึกหาลาเพศก็ให้ละทิ้งให้หมด เวลา นั่งสมาธิภาวนาเป็นเวลาละ กิเลสตัวสำคัญ กิเลสตัวสำคัญคือว่าเป็นกิเลสที่สร้างมนุษย์ให้เกิดมา เกิดมาแล้วก็มาเป็นทุกข์เป็นร้อน ด้วยอำนาจกิเลสราคะตัณหาของมนุษย์ ที่ยังมีกิเลสอยู่มันสร้างขึ้นมา ทีนี้จิตใจที่ภาวนายังไม่เกิดไม่มียังไม่เป็นยังละกิเลสราคะตัณหาไม่ได้ พอเกิดมาร้องไห้แหวแหวคำเดียวก็มายึดมาถือว่า ตัวเราของเรา ยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราหารู้ไหมว่า กิเลสของโลกของคนอื่นเขาถ่ายเทไว้ ใจเราไม่รู้ก็มายึดมาถือ เอาธาตุดินน้ำไฟลมก้อนธาตุกรรมฐานนี้มา ทีนี้ได้มาแล้วก็ไม่มีสติสมาธิปัญญาอันใด ที่จะมาตามโลกตามละตามแก้ไขก็เลยมายึดมั่นถือมั่นไปต่อไปอีก เวลาทำจิตใจให้ใจมันสูงอย่าให้ใจมันต่ำ คำว่าใจสูงก็คือว่าไม่หลงไหลไปกับกิเลสราคะโทสะโมหะ พยายามยกจิตใจของเราให้สูงขึ้น เมื่อมันสูงไม่ได้ก็ให้นึกถึงมรณะกรรมฐาน ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนพระอานนท์ไว้ว่า ดูก่อนอานนท์ ในวันหนึ่ง อานนท์ได้นึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง ท่านพระอานนท์ก็ทูลตอบพระพุทธเจ้า ว่า ผัวเก่งอยู่ได้นึกถึงตั้ง วันละหลายพันครั้ง ข้าพระองค์ได้นึกถึงความตายวันละหลายพันครั้ง ส่วนพระพุทธเจ้าก็เลยว่า ตรัสสวนไปว่าดูก่อนอานนท์ วันหนึ่งหลายพันครั้งนั้นยังประมาทอยู่ว่าอย่างนั้น ต่อไปให้อานนท์นึกถึงความตายนี่แหละให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก จึงชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ผู้ไม่ประมาทย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญ ผู้ประมาทเป็นไปเพื่อความเสื่อมเสีย จากพระธรรมวินัย และให้อานนท์ต่อไปให้อานนท์นึกถึงความตายนี้ให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก แล้วก็ให้บอกตัดเทศนาสอนญาติโยมพุทธบริษัทด้วยว่า ให้พากันนึกภาวนาความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก นึกได้ทั้งเด็กทั้งหนุ่มทั้งแก่ทั้งชราทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ไม่ต้องไปแยกท่านวรรณะ นึกได้เมื่อไรก็ให้นึก แม้จะ นั่งถ่ายอุจจาระปัสสาวะอยู่ท่านนึกได้เวลานั้นก็รีบนึกว่าเราจะต้องตายแน่ๆที่พ้นมาจากเป็นทารกไม่ตายก็เป็นบุญอันหนึ่ง จนมาถึงวัยหนุ่มวัย แก่วัยชรานี้เรียกว่าเป็นบุญมหาศาล เพราะจะได้นึกถึงมรณะภัยคือความตายที่จะมาถึงตน เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาล ส่วนเราตถาคตพระองค์ทรง แนะให้อานนท์ดูเราตถาคตเลย เราตถาคตนี้ตั้งแต่ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเราตถาคตไม่ได้นิ่งนอนใจ ลมเข้าไปเมื่อใด เราก็นึกได้ว่านี่ความตาย ถ้าออกมาไม่ได้ก็ตาย ลมออกไปแล้วถ้าสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตาย มรณังเมภวิสติ เราตถาคตนึกถึงความตายนี้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกพร้อมกับการนั่งขัดสมาธิเราตถาคตก็ไม่ท้อไม่ถอย ไม่ว่าเราตถาคตจะเป็นนั่งที่ไหน ก็นั่งขัดสมาธิเป็นเครื่องฝึกจิตใจของเราตถาคตอยู่ตลอดเวลา แม้กิเลสราคะโทสะโมหะมันดับแล้วตายไปแล้วก็ตาม แต่ระเบียบเหล่านี้เราตถาคตยังรักษาไว้ เพื่อสอน สาวกสาวิกานักบวชนักบ้าน ในโลกในมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลก คือว่าพระองค์จะไปอยู่ที่ไหนก็ตามเสด็จไปที่ไหนก็ช่าง มนุษย์และเทวดานั้นเรียกว่า ได้เห็นนั่งสมาธิภาวนา ท่านก็สอนไว้อย่างนี้เมื่อท่านสอนแล้วผู้ที่เกิดมาสุดท้ายภายหลัง มักจะลืมคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ แล้วก็ไปฟังคำสอนของปุถุชนคนหนาแน่นด้วยกิเลสเขาไม่มีธรรมะธัมโมอันใดที่จะมาสอนเขาก็เอากิเลสราคะโทสะโมหะของเขานั่นแหละมาสอนมาบอกพวกเราทั้งหลายอยู่ ใครมีกิเลสอะไรมันก็แสดงออก จะพูดจาปราศัยอันใดกิเลสของใครมากน้อยเท่าไร ก็แสดงออกส่วนมากก็คือกิเลสสามกองนี่แหละกิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะ กิเลสราคะโทสะโมหะนี้มันไม่ได้ใจมันไม่ได้ไปไกลจากจิตใจมนุษย์คนเราเลย มันอยู่ในหัวใจ มันเฝ้าอยู่ในหัวใจ สิ่งใดที่เห็นว่าเป็นของสวยของงามมันก็ต้องการอยากได้ ถ้าสิ่งใดมันขี้ร้ายกิเลส ไม่ชอบอย่างเห็นคนถ้าเห็นคนผิวพรรณวรรณะดีรูปร่างดีสะสวยตามสมมุติโลกกิเลสอันนี้มันก็ชอบแต่ว่าเกิดบังเอิญคนที่พูดคุดถัง มาเฉพาะหน้า ร่างกายมันแตกมันบวมมัน มีน้ำเหลืองไหลเลือดไหล มาเฉพาะหน้า ผิวไม่งามมันก็ไม่อยากดู บางคนก็ผินหน้าไปทางอื่นไม่ดู เวลา ที่พูดกุถังมาใกล้ไม่อยากพูดด้วยไม่ไถ่ถามด้วยเขาจะมาขอสตางค์ก็ไม่ค่อยจะให้เพราะว่าให้ก็ให้โดยความ จ้างให้มันไปให้มันพ้นหน้าพ้นตาเสีย เพราะข้าพเจ้าไม่ชอบคนที่พูดคุดถังเหม็นสาบเหม็นคาว ดู มือก็สั้นเข้าเท้าก็สั้นเข้านิ้วเท้าก็ไม่น่าดูละ อันนี้คือว่าจิตใจมนุษย์คนเรา ธรรมดาปุถุยโนปุถุชน ไม่ว่าใครมันเป็นอย่างนี้ผู้ภาวนาทั้งหลายจงพากันตั้งอกตั้งใจ ภาวนาอย่าได้ท้อถอย มรณังเมภวิสติมรณังเมภวิสติมรณังเมภวิสติ เราจะต้องตายแน่แน่ ไม่มีวันใดเวลาใดจะพ้นความตายไปได้ ถ้ายังเด็กยังหนุ่มอยู่ก็ยังเข้าใจว่าเรายังห่างอยู่แต่สภาพความจริงแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้น ยังหนุ่มแน่นแข็งแรงแต่ว่าความตายมันก็วิ่งเข้ามาก่อน ตายก่อนคนแก่คนชราก็มี ฉะนั้นอย่าได้ประมาททุกลมหายใจเข้าออกจงนึกถึงว่าความตายเราหนีไม่พ้น เราเดินไปมาเราอย่าเข้าใจว่าเราหนีจากความตายเช่นเดินความตายมันก็เดินนะยืนมันก็ยืนนะ ความตายเรียกว่ามันเทียบอยู่เหมือนเงาเทียมตน คนเราเมื่อแดดส่องมาจะเห็นเงาตัวเองว่ามันมีเงาเป็นรูปความตายมันก็แฝงอยู่ในร่างกายของคนเราทุกๆคน ใครจะเศร้าโศกเสียใจดีอกดีใจเพลิดเพลิน อย่างไรก็ตาม แต่ความตายมันไม่ได้เพลิดเพลินไปกับบุคคลมันจ้องอยู่ที่จะเอาตายให้ทุกเวลา เรียกว่าตายได้ทุกลมหายใจเข้าตายได้ทุกลมหายใจออกให้พากันรีบบอกกรรมฐานให้ใจของตัวเองลุกขึ้นภาวนานึกถึงความตาย นั่งสมาธิภาวนาให้ได้ทุกวันเวลา ในใจนั้นเรียกว่าตั้งใจอยู่ให้อยู่เหนือโลกเหนืออารมณ์สัญญาต่างๆดีใจเสียใจเป็นเรื่องของกิเลสมีมากน้อยเท่าไรก็เพียรพยายามเลิกละออกไปให้มันเบาไปบางไปหมดไปสิ้นไปในที่สุด ไม่มีใครจะไปเลิกไปละแทนให้เราดอกเราเองนั่นแหละจะละเองละทำเองให้มันเบาไปบางไปหมดไปสิ้นไป พระพุทธเจ้าของเราทรงตรัสสอนไว้อย่างนี้ให้เราทุกคนน้อมเข้ามารวมเข้ามาสงบจิตใจเข้ามาจนเป็นสมาธิภาวนาตั้งมั่นในธรรมะปฏิบัติจริงๆแล้วความรู้แจ้งแสงสว่างก็ย่อมเกิดมีขึ้นในจิตใจของผู้ปฏิบัตินั่นเอง ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้